สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับหมีซีดนะครับ วันนี้มากับเมนูไส้กรอกชุบทอดนะครับ สูตรนี้จะบอกว่าทำขายก็ได้นะครับ ทำกินก็อร่อยมากเลย ขั้นตอนแรกเราก็ผสมแป้งทอดกรอบกับน้ำนะครับ เดี๋ยวในส่วนอัตราส่วนเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะครับ ผสมให้เป็นลักษณะข้นๆนะครับ ที่จะไปเคลือบตัวไส้กรอกได้นะครับ และวัตถุดิบต่อไปนะครับก็คือไข่ไก่ครับ เราจะใส่ไข่ไก่ลงไปเพื่อให้ตัวแป้งเนี่ยมีความกรอบละมุนนะครับ แล้วก็มันจะทำให้อร่อยมากยิ่งขึ้นด้วยครับ ทำการตีๆคนๆผสมให้เข้ากันนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่าโอเค ต่อไปเราก็ใส่ไส้กรอกลงไปนะครับ เอาไส้กรอกไปหั่นให้เป็นชิ้นๆนะครับ แล้วก็เอาลงมาคลุกกับส่วนผสมของแป้งนะครับ ไส้กรอกนี้เพื่อนๆสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับ บางคนก็ชอบกินไส้กรอกชีส บางคนก็ชอบกินไส้กรอกรมควันนะครับ แล้วแต่ความชอบเลย ทำการคลุกเคล้านะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ตั้งกระทะนะครับ ใส่น้ำมันลงไปท่วมๆเลยนะครับ อ่า และเมื่อน้ำมันร้อนแล้วนะครับ เราก็ทำการตักไส้กรอกเนี่ยชุบแป้งลงไปทำการทอดได้เลยนะครับ จะบอกว่าในการผสมแป้งนะครับ ถ้าเพื่อนๆผสมแล้วรู้สึกว่ามันยังไม่เคลือบไส้กรอกนะครับ เพื่อนๆสามารถเติมแป้งลงไปได้นะครับ ก็ทำการคนๆให้ละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ แล้วก็เอามาทอดได้ตามปกติเลยนะครับ อ่า อันนี้เราก็หย่อนไปจนเต็มกระทะแล้วนะครับเพื่อนๆ จะบอกว่าเมนูนี้นะครับ จริงๆแล้วเขามีมานานแล้วนะ ไส้กรอกชุบแป้งทอด ลูกชิ้นชุบแป้งทอดเนี่ยนะครับ ขายตามตลาดนัดเนี่ย ขายดีมากๆเลยนะครับ สมัยก่อนเนี่ยผมซื้อกินชิ้นละหนึ่งบาทนะครับ ซื้อยี่สิบบาทเนี่ยได้เต็มถุงเลยนะครับ ซึ่งมันอร่อยแล้วก็ประหยัดดีด้วยนะครับ อันนี้ก็ทำการกลับด้านนะครับ ทอดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเป็นสีน้ำตาลนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าระวังไหม้ด้วยนะครับ นี่ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันได้เลย ผมว่าการกินไส้กรอกทอดธรรมดากับไส้กรอกชุบแป้ง ผมว่าผมเนี่ยชอบไส้กรอกชุบแป้งนะครับ เพราะว่ามันอร่อยนะครับ แล้วก็ชิ้นมันใหญ่ๆดี มันมีการเคลือบของแป้งนะครับ เอามากินกับน้ำจิ้มเนี่ยอร่อยมากๆเลย อันนี้เป็นกระทะที่สองนะครับ เมนูนี้นะครับ ขายหน้าโรงเรียนเนี่ยขายดีมากๆเลยนะครับ เด็กๆชอบนะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเมนูที่อ้วนนะครับ แต่ว่ามันก็ได้ใจผมไปเลย โอเคครับ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตักเสิร์ฟใส่จานนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันหน่อยว่าเป็นยังไง โอ้ อร่อยนะครับ อร่อยมากๆเลยนะครับ เหมือนย้อนวันวานกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เมนูหมูยอชุบแป้งทอดเขากำลังฮิตนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วไส้กรอกเนี่ยเอามาชุบแป้งทอดก็อร่อยไม่แพ้กับหมูยอเลย อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ หนึ่งจานหนึ่งมื้อสำหรับวันนี้นะครับ เสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มเนี่ยอร่อยเด็ดมากๆเลย เพื่อนๆสามารถเอาวัตถุดิบอย่างอื่นมาชุบแป้งทอดได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผักหรือว่าลูกชิ้นนะครับ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะ ยังไงก็ขอฝากเมนูนี้ไว้ด้วยนะครับ กับเมนูไส้กรอกชุบทอดนะครับ กรอบนอกนุ่มใน อร่อยถึงใจเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์คลิป แล้วก็กดติดตามช่อง Bearzeed Cooking เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ